สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอเมนู ดองเหล้ามะม่วงหาวมะนาวโห่ เราก็มาเก็บมะนาวโห่จากต้นสดๆไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำทั้งหมดสองสูตร สูตรแรกจะเป็นสูตรแบบผ่าลูกแล้วก็เอาเม็ดออก สูตรที่สองจะดองทั้งลูกค่ะ เราได้วัตถุดิบแล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่าค่ะ ใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ เกลือจะช่วยขจัดยางออกจากผลของมะนาวโห่ของเราค่ะ วิธีทำของเรานะคะ เราจะทำทั้งหมดสองสูตร สูตรแรกคือดองทั้งลูกไปเลยค่ะ ส่วนสูตรที่สอง ผ่าครึ่งแกะเม็ดออกก่อนดองค่ะ ก็จะเตรียมน้ำเกลือ แล้วก็เอามะนาวโห่ของเราลงไปแช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็จะมาแกะเม็ดออกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในขั้นตอนต่อไปค่ะ เวลาครบแล้วเราก็จะมาอยู่ในขั้นตอนแกะเม็ดมะนาวโห่ออกค่ะ สังเกตไหมคะ จะแกะออกได้ง่ายมาก เพราะเราได้แช่น้ำเกลือไว้นั่นเอง น้ำเกลือจะช่วยขจัดยาง ช่วยให้เนื้อมะนาวโห่ของเราสวย เนื้อไม่ดำ น่ารับประทานค่ะ ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันได้นะคะ หลังจากแคะเม็ดเสร็จแล้วเราจะนำไปล้างน้ำเปล่า สองถึงสาม น้ำ ล้างน้ำเกลือออกค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปในขั้นตอนการดองเหล้ากันเลยค่ะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลกรวดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ และก็ตามด้วยเหล้าค่ะ แล้วก็โถไว้สำหรับใส่ดองนั่นเองค่ะ ขั้นตอนดองเหล้า นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ในโหล สลับกับใส่น้ำตาลไล่เป็นชั้นๆค่ะ เสร็จแล้วเราถึงจะเติมเหล้าขาวลงไปค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดองทั้งลูกเลยนะคะ น้ำตาลอัตราส่วนปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อย เข้มมากเข้มน้อยจัดได้เลยค่ะ เราดองสูตรทั้งลูกไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดองสูตรผ่าครึ่งค่ะ ในส่วนของเหล้าขาวเราใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ขอแต่ให้เป็นเหล้าค่ะ อันนี้คือสูตรที่สองค่ะ คือสูตรแกะเม็ดออก ใส่เหมือนกันกับสูตรแรกค่ะ ใส่มะนาวโห่ก่อน ตามด้วยน้ำตาลกรวดไล่เป็นชั้นๆค่ะ แต่นี่มันกระปุกเล็กเนาะ แล้วก็นำเหล้าขาวเทเติมลงไปเลย แล้วเราก็จะนำไปเก็บไว้ที่มืดค่ะ อย่างน้อย สาม เดือน หรือว่าสัก หก เดือนก็ทานได้แล้วค่ะ ยิ่งดองนานเป็นปี ยิ่งกลมกล่อมค่ะ เขียนวันที่แปะไว้ด้วยก็ดีค่ะ กันลืมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ดองเหล้ามะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรา เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่มืดค่ะ พอครบสัก สาม เดือนหรือว่า หก เดือน เราจะนำมาเปิดแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาดูกันอีกทีค่ะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง จะออกมาแบบไหน จะถูกใจสายดื่มเราหรือเปล่า ยังไงฝากรบกวนกดติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่องพัดสอนชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามรับชมใน อี พี ถัดไปถึงเวลาเราจะมาติดตามกันต่อค่ะ ว่ารสชาติของเขาจะเป็นยังไง เราก็จะเอาใส่ในถุงผ้าที่มีหูรูดนะคะ เราก็จะมัดไว้แล้วก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่มืดค่ะ อีก สาม เดือนมาดูกันค่ะ